สวัสดีครับ มื้อนี้แม่ฉลองกับนางฟ้ามาอีกแล้ว เฮ็ดแนวอยู่แนวกินมื้อนี้ ได้หอยจูบมาพี่น้อง หน่วยงามๆ เป็นหน่วยใหญ่ มาสิต่อยก้นมันบัดนี้ ต่อยก้นหอย สมัยก่อนเฮาก็เอาวางใส่กับเขียง สมัยก่อนเฮ็ดจั่งซี้ เทิงซ้า เทิงซ้า เทิงสิหลุยใส่มือ <laughs> ระวังยาก บัดนี้มา แต่ก่อนเฮ็ดจั่งซี้เนาะ นี่เนาะ โอ้ นี่แหละ มันบ่แม่น
คันบ่แม่นนี่ อันตรายเนาะ
อันตราย มือขาดได้ง่ายๆ เลือดออกได้ง่ายๆ นี่ นี่ แต่ก่อนเฮ็ดจั่งซี้ มันก็สิได้จั่งซี้ มันก็สวยอยู่พี่น้อง บาดนี้ มันได้อันนี้มาบาดนี้ ได้
ได้เทคนิคใหม่
<laughs> บาดนี้มันจะได้หอยจูบมา เลยบ่ฟันแบบก่อน มันย้านมันถืกมือ มันสิมาเฮ็ดแบบนี้บัดนี้พี่น้อง นี่ไปเบิ่ง นั่น ง่ายเด้พี่น้อง บ่ได้ระวังมือ บักหอยกับก้นขาดคือกัน ง่าย
เฮ็ดไปเรื่อยๆ บัดนี้
ป๊อกจั่งซี้โลดบัดนี้ แน่ ง่าย อันนี้กะละมังนี่สำหรับใส่ก้นมันนี่
สิ โอ้
กินป๊อก โอ้ ง่ายหลาย
ต่อยก้นหอยสมัยใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ง่ายกว่าตะกี้ ตะกี้เอามือตัด เพราะว่าแม่นนี่ก็อันตรายแล้วพี่น้อง
คือเฮ็ดให้เบิ่งทีแรกนะ มันยาก โอ้ ง่ายเร็วพร้อมพี่น้อง
ตะกี้ใส่แต่มือเนาะ หลุยใส่มือก็เท่านั้น
หลุยใส่มือเรียบร้านออกลางเทื่อ
นี่ หน่วยงามๆ พี่น้อง หอยก็ได้นี่ ใส่ได้เบิดซุแนวหั่นล่ะ
แล้วก็
ตัดดุมตัดได้ ตัดผ้าได้อยู่ ตัดได้ เล็กๆ น้อยๆ เป็นอเนกประสงค์เลยพี่น้อง กรรไกรก็ได้
เร็วเด้พี่น้อง เร็วแล้วก็บ่ได้ระมัดระวังหลาย
อันที่แน่ๆ คืออันตรายนั่นล่ะ คันเฮาเอาใส่มีด แม่น มันอันตรายเนาะ
แม่น แม่น
แต่บางคนมันก็ใส่อันที่เป็นอันนั้นแหม เหล็กหนีบอีหยังนะ
เออ เหล็กหนีบอันนั้นก็ได้
อันนี้ล่ะมีประจำบ้านทุกเฮือนล่ะพี่น้อง กรรไกรส่วนมากสิมีในทุกบ้านล่ะ
อันนี้เป็นกรรไกรประกอบอาหาร กรรไกรเฮ็ดอาหารโดยเฉพาะ
ใส่ก้นมันสิเฮา ต่อยไป บ้านเฮาเอิ้นต่อยหอยนั่นล่ะ ต่อยก้นหอย
ต่อยก้นหอย
หรือว่าตัดก้นหอย อันนี้หอยขม หอยจูบเท่านั้นล่ะพี่น้องนี่ หอยขม หอยจูบ
ง่ายดีพี่น้อง บ่อันตรายพร้อม บ่นั่นมือเฮา บ่ต้องเสียวมือ
อันหอยนี่ถ้าเฮาบ่ต่อยมันสิจูบบ่ออกพี่น้อง เพิ่นก็เลยต่อย ต่อย อ่อมหอย
โบราณเฮาพาเฮ็ด
โบราณเพิ่นพาเฮ็ดต่อยก้น ถ้าเฮาต้มกินซื่อๆ ก็ใส่ไม้จิ้มได้ แต่ว่านี่หมายถึงว่าถ้าเฮาอ่อม
เฮาสิมาอ่อม
เฮาก็ต้องใส่ตัดก้นหรือว่าต่อยก้นมันนี่ล่ะ ไปอ่อม มันค่อยจูบออก ถ้ามันจูบบ่ออกเด้ ก็เอิ้นหอยขม หอยจูบ ความสะดวกสบายมันหลายกว่ากันเนาะพี่น้อง สมัยก่อนเฮาเนาะ ตะกี้มีดอย่างเดียว ว่าแต่ได้หอยมาเพิ่นก็ต่อยวนซอยกันแหละ อันยายน้องเขามีก็เฮ็ดซอยกัน ผู้ละเขียงผู้ละมีด เพื่อจะได้กินอ่อมหอยก็บ่ง่ายปานใดเด้พี่น้อง สมัยก่อน มีดผู้ละดวงก็เอาว่าซั่น ทั้งตุลุยตุลุยทั้งมือนั่นเนี่ยฮะ แต่ก็สิสับมือเจ้าของพุ่นล่ะ ถ้าผู้บ่แม่น
อันตราย มือได้แผลหลายเทื่อแล้ว ต่อยหอยนี่
เศร้าขึ้นเลยเฒ่าไปงามบ่หอย
หอยแต่งามเลย
สองตายายได้หอยมา หอยก็เก็บอยู่นำคลองน้ำนั่นล่ะพี่น้อง น้ำมันขัดช่วงนี้
น้ำห้วยล่ะ
มันก็บ่มีหลายคือแต่ก่อนหรอกเนาะ แต่ก่อนนี่หลาย
ธรรมดา คนหลายขึ้น ธรรมชาติก็น้อยลง
ไปนาเห็นหยังเขาก็เอามา อยู่บ้านเฮามันก็พอได้หากินได้อยู่ ตัวทงไปนาเห็นห้วยเห็นหนอง คันมีเฮาก็หามากินนำ
อันคือมีดฟันมือเด้อพี่น้อง อันนี้ โอ้ ดีดี
ต้องไวเนาะ เฮ็ดได้ไวพร้อมเนาะนี่เนาะ
ไวพร้อม เอามีดฟันมันก็ดีดอก
เออ ตะกี้ยายลองก็มีดแล้ว
เจ้าบ่แม่นจริง เจ้าก็มือขาดนะครับ
ต้องมีประสบ ต้องคนเคยเฮ็ดล่ะพี่น้อง เอามือ เอามีดก็ได้เนาะ แต่คนบ่เคยเฮ็ดนี่ ตุลุยตุลุยนี่บ่ได้ คนเคยเฮ็ดเขาเฮ็ดได้ อันนำไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ สะดวกสบาย รวดเร็ว ปลอดภัย
แต่อย่าให้ปลายมันนี่มันหนีบมือเจ้าของก็บ่
ต้องระวังคือเก่าหั่นล่ะ ของมีคมประมาทบ่ได้จักแนว
บ่
เฮ็ดแล้วก็สิไปอ่อมใส่ข้าวเบียร์ ใส่ผักขะแยงพี่น้อง โอ้ย แซ่บเลย อาหารอีสานเฮา
นี่ข้าวเบียร์
สุดยอด อ่อมหอย
จงไว้ครับ
นี่ข้าวเบียร์มาไว้ ถ้าตำใส่อ่อมหอย อาหารอีสาน
แซ่บเด้ หอยจูบ ภาษาไทยเขาว่าหอยขม ไทยอีสานเอิ้นหอยจูบ
อันนี้แช่ได้ 2 คืนเลยเด้อพี่น้อง
แช่ไว้นะ
แช่ได้ 2 คืน มันก็มีดินนะ มันคายดินออก แต่เฮาบ่แช่ อัน งมมาแล้วมันแกงโลด มันก็บ่แซ่บ มันก็สิหยาตมหยาดิน ต้องให้มันมาแช่จัก 2 คืนให้มันคายออกซะก่อน ถ้ามันแช่โดนหลาย หอยมันก็สิจ่อยสิเน่า
เน่าบ่ได้
เออ โดยเฉพาะหน้านี้หน้าฮ้อนนี่ทั้งเน่าไวเด้พี่น้อง แช่ก็ต้องคอยเปลี่ยนน้ำพร้อม แช่ก็ต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำดู
ๆ ต้องเบิ่งให้ดี นิดเดียวพี่น้อง บักหอยหลายๆ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
เวลาซื้อกรรไกรมาไว้ประจำบ้านก็ใช้ซื้อแบบนี้แหละพี่น้อง หาซื้อแบบนี้แหละ มันค่อยใช้ได้ประโยชน์หลากหลายเนาะ
กรรไกรประกอบอาหาร
แกะปูแกะหอยแกะนั่นเนาะ
แกะปูทะเลปูหยังกะยา
ได้เบิดนะ
ได้ครับ หนีบ
ก็ใส่นำครัวเรือนเฮานี่ล่ะ ก็ใส่ได้หลายอย่าง ก็บ่ได้ใช้แต่ก็ตัดหอยดอก อันนี้เป็นผลพลอยได้ซื่อดอกพี่น้อง ตัดหอยน่ะ ส่วนมากก็เป็นเฮ็ดอย่างอื่นพุ้นล่ะ ส่วนมาก
เขาก็จะแกะปู
อันนี้ก็มาดัดแปลง คิดว่ามันคงสิดี ก็มาเฮ็ด มันก็เลยเฮ็ดได้อีหลีพี่น้องนี่ล่ะ
แกะปูแกะหอยโดยเฉพาะนะ
ชัดๆ จากอันแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วก็ไปล้างอีกสักก่อน เรียบร้อยแล้วก็ไปล้างให้สะอาด แล้วก็ไปอ่อมไปแกง ไปอ่อมใส่อันแนวมันถือกันนี่มันผักขะแยงพี่น้อง บางคนก็ผักอีเลิศ ใบหยัง ใบชะพลูเนาะ
ชะพลู
ใบชะพลู ใบชะพลูหรือผักอีเลิศบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ก็แซ่บใส่ข้าวเหนียว อาหารอีสานชั้นเยี่ยม
เฮ็ดแล้วก็ล้างไว้นี่
เฮ็ดแล้วก็อันนี้พี่น้อง เฮ็ดแล้วก็ล้างไว้ให้เรียบร้อย รอบหน้าเฮาก็เอามาใส่อีก
เดี๋ยวละ
ที่ต่อยก้นหอยแบบง่ายๆ ก็คือนี้นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ